พี่กันมาให้กำลังใจด้วย
ใครนะคะ อ๋อใช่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 
<laughs> คนที่เคยมีข่าวด้วยกันอะไรอย่าง
ค่ะ ก็มาดูมาดูหุ่นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มาให้กำลังใจขวัญเป็นพิเศษนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็มาดูขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีช่อดอกมงช่อดอกไม้ให้ไหมเมื่อกี้
ไม่มีค่ะ <laughs> เพื่อนกันนะ
เราชวนมาใช่ไหมเออ
เพื่อนกันนะพี่เพื่อนกันอย่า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 
หนูหนูชวนมาใช่ไหมลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาว่าไงบ้างพอเห็นทรงนี้แล้ว
ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เพิ่งมาเจอกันเนี่ยตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนแรกวันนี้ว่าจะไปเข้ายิมตอน
เออหลายคน
อ่า
เช้า เสร็จแล้วเมื่อคืนหนูได้หนูได้เตียงใหม่อะค่ะไปไม่ไหว
ค่ะอ่าก็เลยฉลองเต็ม
ก็เลยบอกเออกันไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าอย่ากินข้าวเยอะอย่ากินอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวหน้าบวมค่ะเป็นคนหน้าบวมง่ายอะไรเงี้ย
เออ
หลายคนเอาไปเทียบกับพี่ไอ้ายว่าพี่ไอ้ายก็เป็นเพื่อนเหมือนกันพี่ไอ้ายไม่มาแต่ว่าคนนี้มา
พี่ไอ้ทำงานค่ะ
พี่ไอ้มีส่งกำลังใจมาให้อะไรไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่ไอ้มีส่งกำลังใจอะไรมาให้ไหมคะ
เออไม่มีอะค่ะ
เวลาไป
อันนี้มันเป็นเรื่องคนสองคนนะเนาะ
เออถามข่าวเลยแล้วกัน มีหนังสือหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเขียนบอกว่าเหมือนแบบมีนางนางดาราคนหนึ่งนัดสื่อเพื่อแบบไปถ่ายรูปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบจะได้มาออกเป็นข่าวอะไรอย่างงี้
ได้อะ ค่ะ คือจริงๆขวัญว่าไม่เกี่ยวอะไรกับขวัญเลยนะคะ คือถามขวัญก็เหมือนกับถามคนอื่นๆซึ่งซึ่งเราไม่ได้ทำมาแล้วมาถามขวัญขวัญก็ไม่รู้ว่าต้นตอคืออะไรอะค่ะ ถ้าเกิดว่าจะอยากรู้สาเหตุหรือว่าอยากรู้ผลจริงๆเนี่ยขวัญว่าไปถามคนที่เขียนข่าวฉบับนั้นดีกว่า ขวัญว่าน่าเราเราเราน่าจะรู้รู้ต้นสายปลายเหตุมากกว่าที่จะมาถามขวัญ
เหมือนข่าวนี้มันมาจากที่เราไปร่วมฉลองงานแต่งงานของพิงกี้อะไรอย่างเงี้ย
ขวัญว่าไม่ได้มาจากขวัญหรอกค่ะ มาจากคนเขียนมากกว่า ขวัญก็ไม่ทราบว่าคนเขียนเขาจะไปงานด้วยหรือเปล่า หรือว่าคนเขียนเขาไปเห็นอะไรมา หรือว่ามีอะไรในใจส่วนตัวกับใครหรือเปล่า เพราะว่าการเขียนข่าวสมัยนี้ก็ คือมีจรรยาบรรณก็มีส่วนหนึ่งอย่างบางคนก็อยากจะเขียนอะไรก็เขียนก็มีส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งข่าวนี้ขวัญก็ไม่แน่ใจว่าคืออยู่ส่วนไหน แล้วก็ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเขียน
สำหรับวันนั้นที่ไปคือก็ไปในฐานะแบบว่าเป็น
งานแต่งพิงกี้ก็ไปในฐานะเพื่อน
ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะ
ไปในในฐานะฝั่งของผู้ชายใช่ไหมคะ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะเพราะว่าเราก็เป็นคนกลางที่แม่ขวัญยังคุยกับแม่พี่กี้อยู่เลยค่ะ
เออ อืมบางหลายคนจะจับตามองเพราะว่าวันนั้นเหมือน
ไปกับไปกับคุณแม่ค่ะค่ะ
เออหลายคนแบบมีคนโยงไปว่าแบบเกาเหลากับพิงกี้
เออ
เออ
ไม่มีจริงๆขวัญไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เพชรเลยนะคะ แล้วก็พี่เพชรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับขวัญและพี่เพชรยังยังน่ารักกับขวัญเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนทำงานนะคะ
แล้วกับพิงกี้นะคะ
หลายคนโยงไปว่าแบบมีปัญหากับพิงกี้อะไรเงี้ยเรื่องคอนโด
ขวัญว่าอย่าโยงปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือครอบครัวของเขา
อืม
แล้วขวัญก็มีครอบครัวของขวัญนะคะ คืออย่าอย่ามาสร้างให้เป็นปัญหาครอบครัวของครอบครัวแต่ละคนเลยมันบาป
อืม
แล้วขวัญก็ไม่สนับสนุนกับการที่แบบเล่นข่าวแบบนี้ด้วย ขวัญว่ามันไม่มีศีลธรรม
อืมอย่างวันนั้นที่จริงได้คุยกันเรื่องคอนโดไหมคะกับกับพี่เพชรว่าแบบเออยังไงอะไรเงี้ยเพราะมันมี
มีค่ะ
ก็อย่างที่ขวัญสัมภาษณ์ไปอะค่ะ ว่าขวัญได้คุยกับพี่เขาแล้ว เพราะว่าพี่เขาโทรมากลัวว่าเราจะเข้าใจผิดแล้วว่าพี่เขาเป็นฝ่ายให้ข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือมีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนาะ
อะไรนะคะ ไม่ค่ะ เพราะว่าข่าวพวกพี่ก็แบบมาแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวส่วนใหญ่ก็จะแบบ ขวัญก็ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆเอาข่าวมาจากไหนกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ ไม่จริงสักแบบแปดสิบอะไรเงี้ยที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยินดีค่ะที่มีคนจ้องจับผิดแสดงว่าคนเขาให้ความสำคัญขวัญ
อืม
ใครเป็นคนเขียนแล้วขวัญก็ไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันระบุว่าเป็นขวัญนะคะโดยส่วนตัวขวัญอะไรขวัญจะรับแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะอะไรที่ที่ไม่ดีแล้วขวัญมั่นใจว่ามันไม่ใช่ขวัญก็ไม่จำเป็นต้องไปน้อมรับหรือว่าเอาใจไปไปจุดอยู่ตรงนั้นนะคะ
จริงๆอยากขวัญอยากมีคุยกับเจรจาคนที่เขียนข่าวไหมคะว่าแบบเออทำไมถึงเขียนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คุยอะค่ะขวัญว่าการที่เราคุยแล้วเราให้ให้ความสำคัญกับคนแบบนี้ค่ะมันก็จะเกิดการเหลิงเกิดเกิดการได้ใจไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งขวัญว่าเคารพซึ่งกันและกันดีกว่าขวัญก็เคารพในเขาทำงานแบบนี้เขาได้ข้าวกินได้ได้มีงานทำอะไรเงี้ยอย่างขวัญอยู่ตรงนี้ขวัญก็ทำงานด้วยตัวขวัญเองสบายใจกว่า
ขวัญไม่คิดว่าต่อไปถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรสักอย่างเขาจะแบบเขียนแรงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรไม่ได้อะค่ะเมื่อก่อนขวัญแค่เนี้ยมันยังแบบไม่ไม่ระแคะระคายขวัญหรอกค่ะเมื่อก่อนขวัญโดนมาหนักมากกว่านี้ตั้งเยอะแต่ว่าทุกอย่างกาลเวลามันพิสูจน์ตัวขวัญเองค่ะ
นะรู้สึกยังไงถ้าคนจะมองว่าเราอาจจะเกาเหลากับพิงกี้กับเรื่องนี้อะครับ
โอ๊ยขวัญไม่ได้เกาเหลาให้พี่พิงกี้นะขวัญเกาเหลาคนทั้งวงการแล้ว เยอะมากเลยแค่นี้มันมันไม่ได้ระคายระคายขวัญนะคะแต่ขวัญอยากจะขอให้คนที่เขียนเนี่ยนึกถึงบาปบุญบ้างเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันคือครอบครัวของเขา การที่เขาจะเขามีวันดีๆแบบนี้ได้คือเราต้องอวยพรให้เขามันคือสิ่งที่ดีๆเขาสร้างครอบครัวอนาคตเขาจะต้องมีลูกแล้วก็อย่าเอาขวัญไปไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้เลยค่ะขวัญไม่ยินดีแล้วขวัญก็ไม่เล่นด้วยแล้วก็ขวัญจะขอตอบคำถามเรื่องพี่พิงกี้เรื่องพี่เพชรณตอนนี้นะคะแล้วก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าให้ขวัญไปนั่งพัวพันตอบอีกมันก็จะกลายเป็นยืดเยื้อไม่หยุดไม่จบแล้วคนเขียนก็มโนกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วขวัญก็ต้องตอบตามที่เขามโนว่ามันไม่แฟร์
อ่ะขวัญล่าสุดเห็นมีข่าวว่าจะได้เล่นละครของเอ้ยเล่นหนังของคสคสชคสชเออเป็นไงบ้าง
ค่ะ คือเอ่อ โดยส่วนตัวขวัญยังไม่ได้รับการติดต่อมานะคะอย่างขวัญก็ได้รับการติดต่อมาเฉพาะว่ามีกิจกรรมร่วมรณรงค์ก็ขวัญเป็นตัวแทนเยาวชนผู้หญิงแล้วก็พี่อ๋อมเป็นตัวแทนเยาวชนผู้ชายอะแต่ว่าถ้าเป็นหนังนี่ยังไม่ได้รับการติดต่อส่วนตัวค่ะ
เหมือนเขาลงเป็นตุเป็นตะเลยว่าพี่พี่อ๋อมเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ก็โดยส่วนตัวถ้าเกิดว่าได้รับการทาบทามหรือว่าท่านผู้ใหญ่ไว้วางใจให้เรารับผิดชอบณจุดนี้อะไรเงี้ยขวัญก็ยินดีเพราะว่า เราก็ อย่างอย่างตัวขวัญเนี่ยคุณพ่อขวัญก็เป็นตำรวจคุณลุงเป็นทหารเหมือนที่ทุกคนทราบกันเราก็มาจาก ครอบครัวราชการนะคะได้มาในส่วนร่วมในการรับผิดชอบนะณจุดนี้เราก็ขวัญก็ยินดีเพราะว่า มันเป็นส่วนหนึ่งในในในชีวิตขวัญที่ขวัญคิดว่าคนไทยคนหนึ่งควรจะทำ
เรื่องค่าตัวแสดงว่าไม่เกี่ยงเนาะถ้ามี
ไม่อะ
ไม่มีไม่เป็นไรเนาะ
หลายงานผมก็ไปฟรีนะ
เออโอเค